การลงมือทำของเราเมื่อตั้งใจที่จะจัดระเบียบบ้านทั้งหลังแล้ว ขอให้ทำให้เสร็จอย่าเพิ่งล้มเลิกค่ะ ถ้าเราจัดบ้านไม่เสร็จและยังมีส่วนที่บ้านยังรกอยู่ ยังมีขยะหรือว่าของที่เราไม่ชอบของที่ผุพังหรือของที่จำเป็นต้องทิ้งไปแต่เรายังไม่ได้ทิ้งออกไปอะค่ะ มันจะเป็นเหมือนพลังงานที่จะดึงดูดเพื่อนๆเข้ามาค่ะ เพื่อนๆที่เป็นขยะเพื่อนๆที่เป็นข้าวของผุพังหรือว่าฟุ่มเฟือยจะเริ่มทยอยกันเข้ามาในบ้านอีกเหมือนเดิมค่ะ แล้วมันก็ทำให้การจัดบ้านครั้งนั้นของเรามันไม่ถึงจุดหมายปลายทางสักทีค่ะ มันก็จะได้แต่หน้า3หลัง4หน้า3หลัง4และสุดท้ายก็ต้องกลับมาเริ่มต้นใหม่อยู่ดี ทางเดียวที่จะทำให้คุณไม่เหนื่อยฟรีก็คือจัดรวดเดียวจบจนเสร็จค่ะ คุณอาจจะแบ่งเวลาในช่วงวันหยุดของคุณนะคะ เช่นทุกสัปดาห์ในวันอาทิตย์ฉันจะจัดบ้านนะ ฉันจะวางระบบข้าวของในบ้านเพื่อไม่ให้บ้านกลับมารก ฉันจะไม่ทำนัดกับใคร ฉันจะตั้งใจจัดบ้านจัดเก็บข้าวของ บอกกับตัวเองแบบนี้เลยนะคะ คุณอาจจะมีเป้าหมาย 2 เดือน หรือเป้าหมายภายในสิ้นปีนี้ หรือว่ากี่เดือนก็แล้วแต่ลองดูค่ะว่าจะตั้งเป้าหมายไว้ระยะเวลาเท่าไหร่ แต่ที่สำคัญต้องมีเป้าหมายนะคะ ถ้าไม่มีเป้าหมายมันจะไม่เสร็จค่ะ
จะเริ่มต้นจัดบ้านง่ายๆ แนะนำคู่มือเล่มนี้เลยค่ะ คู่มือจัดบ้านเปลี่ยนชีวิต เขียนอย่างละเอียดนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของวิธีการจัดบ้านแบบญี่ปุ่นจัดบ้านยังไงไม่ให้กลับมารกบ้านของคุณทั้งหลัง ไม่ว่าจะหลังเล็กหรือหลังใหญ่ สามารถใช้คู่มือเล่มนี้ประกอบการจัดบ้านได้เลยค่ะ ราคาเต็ม 2,990 บาทสำหรับคนที่ดูคลิปนี้รับราคาพิเศษไปเลยค่ะ 1,990 บาท CF 1990 ทักแชทมาได้เลยที่ Line @sparkjoy@home